สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Yee khung Channel ในคลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน mod ยุคกลางกัน ใน mod นี้มีบอส monster มากมายให้ต่อสู้ และมี biome มากมายที่ผมต้องผจญภัย ผมจะรอดในการเอาชีวิตรอดในซีรีส์นี้หรือไม่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปรับชมคลิปกันได้เลย Let's go ถ้าเสียงผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปก็คือผมไม่ค่อยสบายช่วงนี้ ของในนี้ คือผมได้เล่นแล้วนิดนึง นิดนึงไม่มากหรอกก็ได้สำรวจแผนที่ นี่ สำรวจไม่มาก ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย แล้วของที่ผมได้คือได้ในนี้อ่ะ นี่มันมีกับดักอยู่ ระวังด้วยนะ ถ้าใครเข้ามามันจะมีกับดัก คนเขาก็รู้แล้วมั้ง โอเคไหมครับ มันแบบตำนานจัดอะตรงนี้ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ แต่ผมมั่นใจเลยว่ามีของเลยขุดไป ปุ๊บ โอเค เจอของจริงด้วย โอเค เราก็เริ่มสำรวจกันเลย เดี๋ยวเราว่าจะไปปลูกปราสาทก่อนดีกว่า เดี๋ยว แต่ตอนนี้ของมันเต็มอะ สร้างบ้านก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆกัน ตอนแรกผมเกิดอยู่ประมาณ โซนนี้ คือแบบไม่ค่อยมีทางเรียบเลย ไม่ค่อยมีที่เรียบเลย ก็เลยสำรวจมาถึง ตรงนี้ก็ไกลอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไปหาที่แบบโล่งๆหน่อยอ่ะ คือแบบ อยากได้ที่โล่งๆไว้สร้างบ้านอ่ะ ที่ดูแบบ ดูท่าจะปลอดภัยอ่ะ ไม่ค่อยมีเลยแฮะ ฮะ ไปโอนอะไรวะเนี่ย ได้ไปโอนในหมดอ่ะ เสียงน่ากลัวจัง <laughs> สวัสดีครับพี่หมู มีของไหม ไม่มี แล้วฆ่ามันได้แหละ <laughs> ขออนุญาตฆ่าแล้วโอ้ย มันสู้เหรอ เฮ้ยหมูมันสู้อ่ะ ได้มันด้วย นี่รู้สึกว่าจะมี mod Alex Mob ด้วยนะ มันเป็นเวอร์ชันที่ เก่านิดนึงมันอันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.16.5 เนาะ mod pack อันเนี้ย มาได้ย้อนมา กล่องแล้วนะ เฮ้ยมี spawn ด้วย spawn อะไรวะเนี่ยแมงมุมว่ะ เอ้ยมีกล้วยด้วย banana โอเค มันจะมืดแล้วอย่านะ ที่มัน โอ้โหจะเอาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว เอาของที่ไม่ค่อยจำเป็นออกไปว่ะมันจะมืดละเอาไงดีอะ กลับไปที่เดิมไหมอะมันไม่น่าทันมั้ง แล้วก็ มันจะมีตัวอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้อง เตียงนอนก็ยังไม่มีเลย โอ้โห ทะเล ไม่มีที่ดีๆให้เลยเหรอ อยากได้แบบ แล้วเสียงคือน่ากลัวจัดอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่ดีๆก่อนก่อนอื่นก็ใส่โล่ก่อนดีกว่า กันไว้ ทอชมีโอเค ไม่แมงมุม บนนั้นอะไรอ่ะ แมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเอ้ยตัวเล็กนี่หว่าเอ้ยอย่าบอกนะว่าแมงมุมพิษอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ อ่าฮะอ่าฮะเจ็บ อุ้ยมีผี ไม่ พี่ โอ้ my god นี่นะโอ้โห นี่ เล่นหมดอะไร โอ้โห โอ้ยผี พี่ใจเย็นพี่ มีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เลยโอ้ย เดี๋ยวกลับไปอยู่จุดเดิมแป๊บนึง จุดที่เรามาโอ้โหเต็มเลย เฮ้ย เกลตันอย่ายิงอู้ แมงมุมพิษไม่เอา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  คุณหมีแพนด้า ตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ยโอเคเจอที่ มีซอมบี้โอ้โห อย่าได้ บังอาจขึ้นมานะให้ อย่า ได้บังอาจขึ้นมา โอเคเดี๋ยวรอเช้าก่อน ตอนนี้ไม่น่าไหวอ่ะ ก็แบบโอ้ย มีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ในนี้ เตียงก็ไม่มีทำไงเดี๋ยว skip ไหม ไม่ต้อง skip ก่อนละ <laughs> skip วันนะ ก็ ในคืนนี้ผมก็ยังไม่ทำอะไรเพราะว่า ใน mod pack นี้มีตัวอะไรบ้างผมก็ยังไม่รู้เลย หลังจากนี้ผมก็ทำการรอพระอาทิตย์ขึ้นเนาะคือแบบ โอ้โหโคตรนานเลยแต่ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยผมก็เลยไปดูวิธีการ craft ก็ดูเรื่อยเปื่อยแหละจนผมเจออาวุธชิ้นหนึ่งก็คือ ขวานที่ผม craft เอาไว้ แต่ว่ามัน damage แรงอยู่นะผมเลย craft เอาไว้ป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ <laughs> ผมก็กะว่าถ้าเช้าปุ๊บผมก็จะออกไปเลยว่าไม่อยู่แล้วที่นี่จะไปหาที่ที่แบบสร้างบ้านที่ดีๆหน่อย ผมก็ สร้าง จะกะว่าจะสร้างบ้านแบบ ไม่ต้องหรูหราเอาสี่เหลี่ยม แบบ basic เลยอะสี่เหลี่ยมๆอะ <laughs> ก็ ชิวๆไปก่อนเพราะว่าสร้างที่อยู่อะไรอย่างงี้จะได้เก็บของไว้อ่ะ งั้นก็ไปรับชมกันต่อเลยเดี๋ยวผม skip วันให้ ไป โอเคในที่สุดก็เช้าสักที เมื่อกี้วิ่งแบบ โอ้โหน่ากลัวจัดเลย ฝั่งนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ นี่เป็นแบบ เฮ้ยอยากเจออุ้ยอุ้ย ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ ได้ไอ้นี่มันด้วย จะเอาปะไม่ต้อง ค่อยมาเอาก็ได้ ตอนนี้ของมันเต็มอะเต็มกระเป๋าเลยอะ <laughs> ตอนนี้ไปหาที่สร้างบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาที่ดีๆกันหน่อยแล้วกัน ไม่ค่อยเจอที่ดีๆเลยอะโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะมีไอ้จระเข้แบบนี้ปะ รู้สึกว่าจะมีนะต้องโอ้โหเดี๋ยวตายตายแน่ตายแน่ถ้าเล่นแบบเนี้ย อ๋อ ที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้มันอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว ของมันเต็ม โอเค มันคืออะไรวะ เอาชีวิตรอดแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ <laughs> ไม่รู้ไม่มีเป้าหมายเนี่ย อะไรวะเนี่ยวัว วัวเหรอ เอาวัวเหรอ โอ้วัวจริงด้วย นั่นคืออะไร มันคือเกาะลอยฟ้าเหรอ ฮะ What เป็นมิตรปะ เป็นมิตรปะ ฮัลโหล ไม่ใช่มิตรว่ะ ไม่เอา ไม่รู้ว่าจะสู้สักตั้ง เอาดิ มันโหดปะโอ้ย โอ้ยสองทีแตกโอเค เฮ้ยที่ตรงนี้มัน ก็ไม่แย่นะ เฮ้ยมีบ้านร้างด้วย เฮ้ยหมู่บ้านร้างเหรอ ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ เฮ้ยเกียวตันเต็มเลยแม่งเอ้ย เดี๋ยว ฮะ เอาไม่ถือธนู เอา <laughs> ธนู มีตัวอะไรอีกไหม เฮ้ย ไอ้ ไว้ เกลตันอะไรไม่มีธนู <laughs> เออแปลกจริง อาหารเหรอ เสบียงเหรอ ไอ้นี่ทิ้งก่อนดีกว่า เพราะมันได้จากการฆ่าสัตว์ใช่ไหมเราค่อยว่ากัน ไม่อ๋อมัน เตียงไง ลืมเตียงได้ไงวะเนี่ย อ่ะโอเคมีเตียงไว้นอนละก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไป ที่ทำแผนที่ แล้วนี่อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไร ยังไม่รู้เลยพี่ ไม่รู้อ่ะ ใช่แบบ โอเค เอ้า ฮัลโหล บ้านร้างเหรอ ไปแล้ว มีสมุดด้วย เก็บไหม ฮ มาทำอะไรวันนี้กองโจรว่ะ นึกว่าชาวบ้านนึกว่ายังหลงเหลืออยู่อีก อันนี้หกอันนี้หกอ๋อเท่ากันเลยนี่หว่าแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่านอังกฤษไม่ออก <laughs> ก้อนหินก้อนหินทิ้งทิ้งทิ้งโอเคทิ้งโอเค เก็บสมุดก่อนสมุดมัน จะเป็นในภายภาคหน้าเนาะ เอ้ยติดอีกแล้ว รู้จะสร้างบ้านแถวนี้ดีกว่า ว่า มันเป็นเขตพื้นที่สีแดงเลยอะไม่ใช่สีเขียวอะอยากได้แบบสีเขียวปกติไม่ได้เหรอ โอ้ย เวลาไหนวะ นอนไม่ได้ ตรงนี้เข้าแล้วคือเป็นคนที่ลืมง่ายเลยไง ที่ลงหมดแผนที่นี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะแบบ เป็นคนที่ลืมง่ายจัดอะ อันนี้เข้าอย่างวะไม่แน่ใจอะ ไป แมวไอ้แมว นี่มีเกลตัน นี่ครับ ตกใจนึกว่า creeper ดูเป็น creeper ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ฮ่าฮ่าติดกับดัก กับดัก <coughs> แล้วกูก็มาติดนี่โย มันไม่ขาดเลยโอ้ยเดี๋ยวนะมืด สวยแล้วไง ติดอยู่ในนี้ทำยังไงดีไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวมันขุดไม่ได้ เดี๋ยวนะยังไงวะเนี่ย ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เร็ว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 มันช้ามากเลยอะ ปกติมันช้าขนาดนี้เลยไม่รู้อะ เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า เตียงเรามีเดี๋ยวเอาเตียงมา เฮ้ย โอ้โห monster อยู่ใกล้ๆ นี่ไง monster นอน มีน้องแมวอ่ะ เอ้ย เห็นเขียวๆนี้ไม่น่าไว้ใจนะ แต่ว่าลองไปดูก่อนดีกว่า ไป พื้นที่สีเขียวที่ไม่ปลอดภัย แล้วบทนี้อ่ะ ดูดิ สีเขียวจริงนะ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้น เฮ้ย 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 ที่ปกติใช่ไหม โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ โอ้ ปรากฏ นี่ไง ถ้าไม่สีหญ้าเป็นอย่างเงี้ย ช่างเถอะ นี่เป็นเพราะ Resource Pack ด้วยมั้ง ผมบอกไว้เลย ผมเป็นคนที่สร้างบ้านไม่ค่อยเก่ง <laughs> ออกแบบไม่เป็นเลยอะ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆ ใครจะดู ผมสร้างบ้านนี่ไม่ได้ นอกจากผมจะดูคนอื่นเขาสร้างแล้วไปสร้างตามเขาอะ <laughs> แล้วก็ใน หมวดนี้ที่ผมไม่เล่น 100 วัน ไม่เล่นแบบ hardcore เนี่ย ก็คือ คนที่ติดตามผมก็น่าจะเข้าใจดีเนาะ
เอาดูกูตายเลยเพื่อน เอ้า
โอเค กว้างอยู่นะ หาที่เรียบๆดีไหม เข้าฝั่งนี้เป็นหิมะซะด้วย ก็จะสร้างตรงนี้เลย หาที่สร้างบ้านให้ได้ก่อนวันนี้ คลิปนี้ก็คือหาที่สร้างบ้าน <laughs> ไอ้ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าก็คือจะเริ่มสำรวจละ เริ่มแบบ ไปโจมตีนู่นนี่นั่น เริ่มจะเป็นอัศวินเต็มตัว แต่ตอนนี้ขอเป็น อัศวินพเนจรแป๊บนึง หาบ้านไม่เจอ ไม่ใช่หาบ้านไม่เจอดิ ไม่มีที่สร้างบ้านอ่ะ ตรงนี้ โอ้ย สร้างตรงนี้ดิ ตรงกลาง น่าสน โอเค ตรงนี้เลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็วางไอ้พวกนี้ก่อน วางดีๆหน่อยดิโอ้ย แล้วก็ save โอเค save เรียบร้อย ไปก็ สร้างไอ้นี่เลยดีกว่าไหม จะสร้างกับบล็อกอะไรเดี๋ยว บล็อกไม้ปกติโอเคไม้ปกตินี่แหละ <coughs> ก่อนอื่นขอสร้างกล่องก่อน ไว้เก็บไอ้พวกของเนี่ยเยอะเยอะมากเลยอะ โอเค วางไว้ก่อนตรงไหนก็ได้ ปุ๊บเข้าไปโอเค เอาไม้มาเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะสร้างยังไง มันคือบล็อกอะไรอ่ะ นี่เป็นบล็อก มันไม่ใช่บล็อกหญ้าปกติไหมอ่ะมันขุดยากมากเลยเดี๋ยว สร้างพลั่ว ปุ๊บ โอเค โอเคขุดง่ายกว่าเยอะเมื่อกี้ยังยากเลยอ่ะ โอเคสร้างบ้านเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าก่อนอื่น เหล็กมีไม่มากนะ สร้างถังน้ำดีกว่าขี้เกียจไอ้นี่อ่ะขี้เกียจ เอ้ย โอ้ย กดผิดโอ้ย กดผิดได้ไงวะเนี่ย <coughs> จัดป้าย จะได้โล่งๆ ตรงนี้ด้วยปุ๊บ โล่งๆไปเลยโล่งๆไปเลยลูก เดี๋ยวสร้างบ้านเลยเดี๋ยวคน 1 2 3 4 5 6 7 8 8บล็อก8 คูณ 8ป่ะ จะสร้างใหญ่ๆเลยเหรอหรือยังไง สร้างไปก่อน ตรงนี้สอง คน มาดูผมสร้างบ้านนี่ <laughs> ไม่ค่อยได้อ่ะเป็นคนที่ โล่งมากในหัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะมันบล็อกยาก สร้างไปก่อนสร้างไปก่อนอย่าซีเรียส สี่เหลี่ยม เบาๆไว้ก่อน แค่ให้เป็นที่พักได้ก่อน ตอนนี้ให้เป็นที่พักให้ได้ก่อน <laughs> ไม่น่าไหวอ่ะ ถ้าจะสร้างแบบใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ ตั้งกล่องตรงไหนดี กล่องเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาของมา ก็เอาของเข้าไป จะมืดอีกแล้ว มืดไวจัง โอเค โอเค เอาของไปเลย เอาของไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ก็ ตัวอยู่ไหน สร้างสี่เหลี่ยมโง่ๆไว้ก่อน <laughs> ยังไม่มืด หลังจากนี้ก็คือสร้างบ้านยาวๆเลยฮะ <laughs> ผมว่าได้สร้างบ้าน แล้วก็ไปตัดต้นไม้ แล้วก็สร้างบ้าน ตัดต้นไม้ สร้างบ้าน ตัดต้นไม้ เพราะไม้ไม่พอ ต้องใช้ไม้เยอะอยู่ ถึงจะเป็นบ้านเหลี่ยมๆก็ต้องใช้เยอะนะ <laughs> ก็บ้านเนี่ย เดี๋ยวค่อยตกแต่งกัน EP หน้า ไว้ตอนที่มีของอะไรเงี้ย โอเค ผมได้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> บ้านเหลี่ยมๆ ไม่มีอะไรมาก เนาะ ตอนนี้ที่ขาดก็คือเสบียงอาหารไม่มีเลย มีแต่เมลอนของผมนี่แหละ เมลอน ก็ มี ขนมปัง แต่นี่ เมล็ดข้าวอ่ะมันเยอะแล้ว งั้นทำฟาร์มข้าวเลยดีกว่าไหม หรือยังไง ตอนนี้ก็จะมืดละ โอเค บอกตรงเลยนะ ถ้าผมเล่น100วัน วันที่100ผมก็จะยังไม่ได้อะไรเลย เพราะเป็นคนที่แบบเล่นช้ามาก ทุกคนก็น่าจะรู้เพราะว่า ผมอ่ะ เล่นกับเพื่อนอ่ะ มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ แบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมาะกับการที่จะทำ เป็นที่ เป็นฟาร์มอะ ฟาร์มข้าว <coughs> โอเค เดี๋ยวทำฟาร์มข้าวตรงนี้ โอเค โอเค แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก <laughs> โดนไล่ผี แล้วก็รอให้เช้า แล้วก็มาสร้างบ้าน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆอ่ะ ก็แค่สร้างบ้านอ่ะ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อไป อันนี้ก็โปรเจกต์ใหม่เนาะ ไม่รู้ว่าจะ ปังหรือเปล่า <laughs> ปังพินาศ <laughs> นี่ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผม See you again. Bye.